ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูดหกกับเจ็ด ฟัน เจ็ด เจาะหกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เม็ดเดียว เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัว สองเจ็ดหนึ่ง ห้าหกสอง และ สามเจ็ดแปด แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูดห้ากับเก้า ฟัน เก้า เจาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เม็ดเดียว เก้าเจ็ด ชุดสามตัว สองเก้าเจ็ด แปดห้าศูนย์ และ หกเก้าหนึ่ง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูดสามกับแปด ฟัน แปด เจาะ สามสอง สามสี่ สามห้า แปดสอง แปดสี่ เม็ดเดียว แปดหก ชุดสามตัว สองแปดหก เก้าสามสอง และ สี่แปดห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ